ปัจจุบันการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ของกรมชลประทาน ประสบปัญหาไม่สามารถก่อสร้างแหล่งน้ำขนาดใหญ่ให้เพียงพอกับความต้องการใช้น้ำของภาคเกษตรและอุตสาหกรรม ซึ่งนับวันจะมีความต้องการเพิ่มมากขึ้น จากกระแสต่อต้านของผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงในการถูกเวนคืนที่ดิน และจากนักอนุรักษ์ ซึ่งเป็นห่วงผืนป่าที่จะถูกน้ำท่วมจากการสร้างเขื่อน ซึ่งจะมีผลกระทบกับสัตว์ป่าและพืชพันธุ์ต่างๆ กรมชลประทานมีความเป็นห่วงจากกระแสต่อต้าน รวมทั้งปัญหาต่างๆ ที่จะมีผลกระทบมาจากการก่อสร้างเขื่อนเก็บน้ำ จึงได้กำหนดเป็นยุทธศาสตร์ที่จะพัฒนาแหล่งน้ำที่ได้ก่อสร้างไว้แล้ว ด้วยการเสริมศักยภาพของตัวเขื่อนด้วยฝายพับได้ เพื่อเพิ่มปริมาณการเก็บกักน้ำในช่วงปลายของฤดูฝน ด้วยการยกระดับการเก็บกักน้ำให้สูงขึ้น แต่ไม่ควรเกินกว่าระดับเก็บกักน้ำสูงสุด ซึ่งจะทำให้เขื่อนมีความจุเพิ่มมากขึ้น กรมชลประทานจึงได้ริเริ่ม โครงการเหลียวหลัง เพื่อหันกลับมาพิจารณาเสริมศักยภาพความจุของตัวเขื่อน โดยเพิ่มความจุของเขื่อนขนาดใหญ่และขนาดกลาง ที่ได้ก่อสร้างไว้ตามภูมิภาคต่างๆ มากกว่า 300 แห่งทั่วประเทศ เพื่อทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยการยกระดับเก็บกักน้ำขึ้นอีก ซึ่งเขื่อนจะสามารถเก็บกักน้ำได้เพิ่มขึ้นอีกหลายสิบล้านลูกบาศก์ การเก็บกักน้ำด้วยวิธีดังกล่าว จะสามารถเก็บน้ำได้เป็นจำนวนมาก เพราะในช่วงนี้พื้นที่ผิวอ่างจะมีความกว้างมาก โดยจะให้เริ่มเก็บกักน้ำในช่วงระหว่างก่อนที่จะสิ้นสุดฤดูฝน ซึ่งในช่วงเวลานั้น ตามลำห้วยต่างๆ ยังคงมีน้ำไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำอยู่ ซึ่งปริมาณน้ำจำนวนมากดังกล่าว ถูกเก็บกักไว้เพื่อใช้ทำการเกษตรในช่วงระยะเวลาอันสั้น เพราะในช่วงต้นของฤดูแล้ง ภาคเกษตรจะมีกิจกรรม ซึ่งจะต้องใช้น้ำเป็นจำนวนมากสำหรับใช้เพื่อการเตรียมแปลงเพาะปลูกพืช โดยจะใช้น้ำในส่วนที่เราเก็บกักเพิ่มขึ้น ด้วยวิธีการเสริมฝายพับได้ดังกล่าว รวมทั้งการนำปริมาณน้ำในส่วนที่เหลือถูกนำไปใช้ประโยชน์ในด้านอุตสาหกรรม ซึ่งก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มเป็นจำนวนเงินมหาศาล สำหรับในด้านเศรษฐกิจจะทำให้เกษตรกรเกิดรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งกรมชลประทานเองยังเกิดเสถียรภาพในการส่งน้ำให้กับพื้นที่เพาะปลูกในช่วงฤดูแล้ง หรือจะขยายพื้นที่เพาะปลูกให้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งถือเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญ และเป็นเป้าหมายหลักอันดับต้นๆของกรมชลประทาน อ่างเก็บน้ำประแสอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง เป็นอ่างเก็บน้ำที่มีความเหมาะสมอย่างยิ่ง ที่จะปรับปรุงเพื่อเสริมศักยภาพความจุของตัวเขื่อน ด้วยการยกระดับเก็บกักน้ำของเขื่อน ด้วยการติดตั้งฝายพับได้ที่ใช้ระบบไฮดรอลิก เพราะอ่างเก็บน้ำประแสมีพื้นที่รับน้ำฝนค่อนข้างแบน ซึ่งการยกระดับเก็บกักน้ำให้สูงขึ้นอีก 1.0 เมตร จากระดับเก็บกักน้ำปกติเดิม บวก 35 ระดับน้ำทะเลปานกลาง ให้เขื่อนมีระดับเก็บกักน้ำใหม่ที่บวก 36 ระดับน้ำทะเลปานกลาง ซึ่งจะทำให้เขื่อนสามารถเก็บกักน้ำได้เพิ่มมากขึ้น จากเดิมที่ความจุ 248 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็นความจุใหม่ 295 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งจะทำให้เขื่อนประแสเก็บน้ำได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอีกจำนวน 47 ล้านลูกบาศก์เมตร ด้วยค่าลงทุนที่ใช้ในการปรับปรุงเพียง 64.60 ล้านบาท ซึ่งนับว่าเป็นการจัดหาน้ำเพิ่มขึ้นด้วยเม็ดเงินลงทุนเพียง 1.37 บาทต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งนับว่ามีความคุ้มค่า และใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างประมาณ 6 เดือนเท่านั้น ซึ่งถือเป็นรูปแบบและนวัตกรรมใหม่ในการพัฒนาแหล่งน้ำของกรมชลประทานต่อไปในอนาคต งานเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บกักน้ำประแสมีขั้นตอนในการก่อสร้าง พอสรุปได้ 8 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ให้ตรวจสอบก่อนว่าเขื่อนมีปริมาณน้ำล้นอ่างเกือบทุกปี เพราะมีผลกับการออกแบบปริมาณน้ำที่จะเก็บกัก ขั้นตอนที่ 2 ให้ตรวจสอบดูว่าเขื่อนมีสภาพมั่นคงแข็งแรงอยู่หรือไม่ โดยดูการรั่วซึมของน้ำด้านท้ายของตัวเขื่อน ขั้นตอนที่ 3 ให้พิจารณาระดับเก็บกักน้ำปกติ และระดับเก็บกักน้ำสูงสุดของตัวเขื่อนว่า จะสามารถยกระดับน้ำให้สูงได้มากน้อยเท่าไหร่ แต่ไม่ควรเก็บน้ำสูงเกินกว่าระดับเก็บกักน้ำสูงสุดของตัวเขื่อน แต่ให้พิจารณาในการออกแบบความสูงของบานฝายที่จะเสริมให้สูงเต็มศักยภาพความจุสูงสุดไว้ก่อน เพราะบานฝายสามารถที่จะปรับให้สูงหรือต่ำได้ตามที่เราต้องการได้ ขั้นตอนที่ 4 ให้พิจารณาดูว่าพื้นที่ผิวอ่างเก็บน้ำมีพื้นที่ผิวน้ำของอ่างเก็บน้ำกว้างมากหรือไม่ เพราะถ้าอ่างมีพื้นที่ผิวน้ำกว้างมากเท่าไหร่ ก็จะเป็นอ่างที่มีความเหมาะสมมากกว่าอ่างอื่นๆเท่านั้น เพราะในการยกระดับน้ำเพิ่มขึ้น 1.0 เมตร จะทำให้ได้ปริมาณน้ำที่เก็บกักเพิ่มขึ้นหลายสิบล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งจะทำให้เกิดความคุ้มค่าในการลงทุนเสริมความจุมากเท่านั้น ขั้นตอนที่ 5 ให้พิจารณาออกแบบจำนวนช่องในการเสริมสันสปิลเวย์ว่าต้องการให้มีช่องบานฝายแบบหลายช่องหรือช่องเดียว ซึ่งแบบหลายช่องจะทำให้เกิดความสะดวกในการระบายน้ำจากอ่างในปริมาณน้อยๆได้สะดวก แต่สปิลเวย์จะสูญเสียศักยภาพในการระบายน้ำสูงสุดไปประมาณ ถึง 10% แต่จะมีความคล่องตัวในการบริหารจัดการน้ำ เพราะจะระบายน้ำโดยเริ่มจากปริมาณน้อยๆ แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นตามจำนวนของบานฝายที่ปรับลดระดับลง ขั้นตอนที่ 6 ให้พิจารณาออกแบบการเสริมพื้นเบซิน เพื่อป้องกันพื้นท้ายทางระบายน้ำล้นลอยตัว สำหรับอ่างเก็บน้ำประแส ได้ออกแบบเสริมพื้นด้านท้ายเบซินให้หนาขึ้นอีก 0.75 เมตร เพื่อป้องกันพื้นด้านท้ายลอยตัว ขั้นตอนที่ 7 การติดตั้งบานฝายเหล็กบนสันของสปิลเวย์ โดยกำหนดขนาดความสูง ระยะในการติดตั้งบานฝาย รวมทั้งจำนวนของกระบอกไฮดรอลิก และงานปรับปรุงพื้นของเบซินด้านท้ายน้ำ ขั้นตอนที่ 7.1 การตัดสันสปิลเวย์ตลอดความยาวเพื่อวางฐานรองรับบานฝาย ขั้นตอนที่ 7.2 กำหนดตำแหน่งฐานกระบอกไฮดรอลิก และเสาต่อหม้อของตัวฝาย แล้วทำการสกัดคอนกรีตให้ได้ระดับตามที่ได้ออกแบบ สำหรับอ่างเก็บน้ำประแส ออกแบบให้สันสปิลเวย์แบ่งเป็นช่องๆจำนวน 4 ช่อง ตลอดความยาว 72.30 เมตร โดยมีบานฝายสูง 1.0 เมตร กว้าง 17.28 เมตร และแต่ละช่องมีกระบอกไฮดรอลิกขนาดลูกสูบ 150 มิลลิเมตร ซอก 540 มิลลิเมตร จำนวน 6 กระบอก ขั้นตอนที่ 7.3 การเจาะสกัดพื้นและผูกเหล็กเพื่อใส่รางท่อไฮดรอลิกของตัวฝายทั้งระบบ เพื่อให้สามารถควบคุมการปิดเปิดบานฝายแต่ละช่องเป็นอิสระจากกัน ขั้นตอนที่ 7.4 การเจาะรูเพื่อฝังเหล็กโดเวลสำหรับเสริมเหล็กเสาต่อหม้อและฐานของบานฝาย และแท่นรองรับบานฝาย โดยฝังเหล็กโดเวลให้ลึกประมาณ 50 เซนติเมตร แล้วประสานเหล็กให้ยึดติดกับคอนกรีตด้วยซีเมนต์แบบ non-shrink โดยเสริมความแข็งแรงของบานฝายให้ครบทุกบาน ขั้นตอนที่ 7.5 การปรับระดับแผ่นเหล็กเพื่อรองรับฐานรับบานฝาย จะต้องปรับแก้ไขให้ได้ระดับ และแนวตรงกับรูโดเวลที่เราจะยึดฐานรองรับบานฝาย เพื่อยึดติดกับคอนกรีต แล้วให้หยอดคอนกรีต non-shrink ลงในรูน็อตทุกตัว แต่อย่าให้ถึงท้องแผ่นเหล็ก เพื่อเตรียมไว้แก้ไขในกรณีที่รูน็อตเราเจาะไว้เอียง หรือวางชิดเกินไป ขั้นตอนที่ 7.6 การปรับระดับฐานรองรับบานฝาย หลังจากวางฐานรับบานฝายลงบนแผ่นเหล็กที่ปรับระดับไว้แล้ว โดยให้น็อตทุกตัวร้อยยึดกับฐานรับบานฝายทุกตัว พร้อมทั้งขันน็อตทุกตัวให้แน่น และจะต้องให้เหล็ก H-beam ของฐานรับบานจะต้องได้ระดับ และมีแนวฝายตรงกันทุกช่อง และให้ยึดเหล็กไม่ให้ฐานขยับ แล้วให้ทำการเทคอนกรีต non-shrink ให้เต็มพื้นที่เจาะสกัดเอาไว้ให้เต็ม พร้อมทำผิวขัดมันให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ 7.7 การเสริมเหล็ก Temperature และเหล็กโครงสร้างของ Spillway โดยจัดเหล็กให้เป็นระเบียบก่อนการเทคอนกรีต แล้วให้เทคอนกรีตทับหน้า โดยให้ใช้น้ำยาผสานคอนกรีตผสมลงไปด้วย แล้วปรับให้ได้ระดับและแนวตามที่แบบกำหนด ภายหลังจากการเทคอนกรีตครบ 24 ชั่วโมง ให้ทำการบ่มคอนกรีตอย่างประณีต เพื่อป้องกันการแตกร้าวของคอนกรีต สำหรับเสาต่อหม้อของตัวฝาย จะให้เทคอนกรีตภายหลังจากที่ได้ติดตั้งบานฝายครบทุกช่องเรียบร้อยแล้ว เพื่อต้องการให้แผ่นสแตนเลสข้างเสาต่อหม้อแนบสนิทกับแผ่นยางกันน้ำข้างบานฝาย เพื่อป้องกันน้ำรั่วจากข้างบานฝาย ขั้นตอนที่ 7.8 การติดตั้งระบบท่อน้ำมันไฮดรอลิก และสายไฟนำสัญญาณของอุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆ ที่จะใช้กับระบบการทำงานของฝาย ในระบบควบคุมการทำงานของฝายพับได้อ่างประแส จะมีเซ็นเซอร์ที่จะใช้ในการควบคุมการปิดเปิดบานฝาย เพื่อสั่งการให้บานอยู่สูง หรือต่ำตามที่กำหนดได้ ซึ่งเซ็นเซอร์จะเป็นแบบ Absolute Sensor Encoder ชนิดที่ใช้เป็นแบบกันน้ำได้ ที่มีความละเอียดเป็นมิลลิเมตร และมี Safety Limit Switch เพื่อจะใช้ระบุตำแหน่งบานฝายขึ้นสูงสุด หรือต่ำสุดแล้ว และยังมี Safety Limit Switch ที่ใช้สำหรับยืนยันการล็อกบานฝายด้วยระบบไฮดรอลิก ในกรณีที่บานฝายขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดครบทุกบานแล้ว ขั้นตอนที่ 7.9 การติดตั้งฐานกระบอกไฮดรอลิก โดยจะต้องวางฐานของกระบอกไฮดรอลิกให้ได้ทั้งแนวและระดับ เพราะจะทำให้ระบบของไฮดรอลิกในการยกบานฝายไม่ติดขัดทำงานได้สะดวก ขั้นตอนที่ 7.10 การประกอบบานฝายหน้างาน สำหรับอ่างเก็บน้ำประแส ได้ออกแบบให้บานฝายมีขนาดกว้าง 1.15 เมตร ยาว 17.28 เมตร จำนวน 4 ชุด โดยได้ออกแบบบานฝายให้แยกเป็น 2 ชิ้น เพื่อความสะดวกในการขนย้ายและติดตั้ง ซึ่งจะต้องมาประกอบกันที่หน้างาน ด้วยการยึดน็อตและเชื่อมออกบางส่วนที่หน้างาน ซึ่งจะต้องระมัดระวังในการประกอบ และยึดบานทุกตำแหน่งด้วยสลักสแตนเลสของตัวบาน และของกระบอกไฮดรอลิก ขั้นตอนที่ 7.11 การยกบานฝายเพื่อประกอบเข้ากับแท่นรับบาน โดยจะต้องเชื่อมออกบานที่ต่อประกอบได้แนวตรงตามที่โรงงานได้สร้างขึ้น เพื่อให้มีความมั่นคง แข็งแรง เพื่อในขณะยกบานจะได้ไม่บิดงอได้ง่าย ขั้นตอนที่ 7.12 การติดกระบอกไฮดรอลิกเข้าที่ และค้ำยันบานฝาย เพื่อรอการต่อท่อระบบน้ำมันไฮดรอลิก ขั้นตอนที่ 7.13 การติดตั้งแผ่นสแตนเลสกำแพงข้างฝายทั้งสองข้าง ให้ทำการยึดแผ่นสแตนเลสกับฐานของฝาย แล้วปรับระดับแผ่นสแตนเลสให้ได้แนวระดับและแนวดิ่ง ขั้นตอนที่ 7.14 การติดตั้งแผ่นยางกันน้ำด้านข้างฝายทั้งสองข้าง ให้ใส่ยางกันน้ำด้านข้างบานให้แนบกับแผ่นสแตนเลสเพื่อไม่ให้น้ำรั่ว โดยการปรับบานฝายไปที่มุมต่างๆ ตั้งแต่ 0 องศาจนถึง 60 องศา แล้วปรับยึดน็อตที่แผ่นสแตนเลสเพื่อตั้งให้บานแนบสนิทแผ่นกำแพงข้าง โดยให้ทำแบบเดียวกันทั้ง 4 ชุด ขั้นตอนที่ 7.15 การติดตั้งกล่องเหล็กใส่ไฮดรอลิกตัวล็อกบานฝาย โดยให้ติดตั้งและยึดกล่องให้แกนของกระบอกไฮดรอลิกตรงตามตำแหน่ง และให้ติดตั้ง limit switch ตัวบนและตัวล่าง และท่อ air vent และให้ติดตั้งรางสแตนเลสของท่อไฮดรอลิกที่ยึดติดกำแพงทั้งสองเสาต่อหม้อด้วย ขั้นตอนที่ 7.16 การตั้งไม้แบบเสาต่อหม้อเพื่อใช้เทคอนกรีตล็อกบานฝาย โดยให้ทำการติดตั้งแบบไม้สำหรับเทคอนกรีตเสาต่อหม้อบานฝาย เพื่อให้ยางกันน้ำข้างบานฝายแนบสนิทกับกำแพงข้าง ให้ตรวจสอบแผ่นสแตนเลสทุกด้านก่อนเทคอนกรีตเสาต่อหม้อว่าแน่นหนาและไม่เกิดการขยับ แล้วให้ทำการเทคอนกรีตให้เหลวมากพอ เพื่อให้คอนกรีตไหลเข้าไปตามช่องของเหล็กเสริมที่เราเจาะฝังไว้ใหม่ โดยให้ใช้เครื่องสั่นคอนกรีตแหย่ทุกช่อง อย่าให้เกิดโพรงหรือช่องว่างระหว่างคอนกรีตระหว่างเทได้ ขั้นตอนที่ 7.17 การติดตั้งท่อไฮดรอลิกเข้ากระบอกทุกตัวของบานฝาย การติดตั้งกระบอกไฮดรอลิกจะต้องตั้งให้ฐานของกระบอกไฮดรอลิกได้ระดับ และได้แนวตรงกันทั้งชุด มิเช่นนั้น การขึ้นลงของบานฝายอาจติดขัดได้ ขั้นตอนที่ 7.18 การติดตั้งแท่นยางรับบานฝาย การปรับระดับแท่นยางรองรับบานฝาย จะต้องสร้างให้แท่นครอบอยู่บนรางไฮดรอลิก และสามารถถอดออกมาบำรุงรักษาท่อน้ำมันได้ และแท่นยางที่วางทุกตัวจะต้องรองรับบานที่ระดับเดียวกัน ขั้นตอนที่ 7.19 ก่อสร้างอาคารห้องควบคุมบานฝาย ขนาดกว้าง 4x6 เมตร สูง 4 เมตร แล้วเว้นช่องสายไฟฟ้า และสายนำสัญญาณต่างๆ รวมทั้งช่องวางท่อไฮดรอลิก โดยให้ห้องควบคุมมีประตูห้องที่กว้างเพียงพอสำหรับเคลื่อนย้ายโต๊ะควบคุมบานฝาย และชุด Power Unit ของบานฝายที่มีขนาดใหญ่ และมีน้ำหนักมาก ขั้นตอนที่ 7.20 การติดตั้งปั๊มไฮดรอลิกและ Power Unit ของระบบ โดยระบบไฮดรอลิกของอ่างประแส ได้ออกแบบให้ระบบมีแรงดันของน้ำมันเกิน 90 ksc ซึ่งจะทำให้ท่อน้ำมันไฮดรอลิกของฝายรับแรงดันไม่มากเกินไป จะทำให้ท่อไม่แตกง่าย และใช้งานได้นาน ขั้นตอนที่ 7.21 การติดตั้งไฮดรอลิกล็อกบานฝาย และ Safety Limit Switch พร้อมทั้งแท่นยางรับบานฝาย พร้อมทั้งทดสอบการยกขึ้นลงของบานฝาย ขั้นตอนที่ 7.22 การติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ encoder ซึ่งจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่ใช้บอกความสูงของบานฝาย ขั้นตอนที่ 7.23 ติดตั้งระบบเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำและโปรแกรมควบคุมการทำงานของฝาย โดยระบบควบคุมของอ่างประแส ออกแบบระบบการทำงานของตัวฝายให้เป็น 2 ระบบ คือ 1. ระบบ manual คือระบบควบคุมบานฝายด้วยมือ ซึ่งจะทำงานด้วยการบิดสวิตช์ไปด้านซ้ายหรือขวา เพื่อให้ยกบานขึ้นหรือลดบานลง ซึ่งจะมีไฟแสดงสถานะเมื่อระบบทำงาน โดยจะบิดสวิตช์เพื่อสั่งการทำงานของบานฝายที่1ถึง4แต่ละบานที่โต๊ะควบคุมบานฝาย ซึ่งบนแผงหน้าจะมีจอ LED จะแสดงสถานะว่าบานฝายแต่ละบานอยู่ที่ตำแหน่งไหน ซึ่งระบบแมนนวลจะกำหนดให้บานฝายสูงเท่าไหร่ก็ได้ โดยจะให้ดูจากจอบอกตำแหน่งความสูงของแต่ละบาน โดยสามารถสั่งผ่านจอทัชสกรีนก็ได้เช่นกัน 2. ระบบ automatic คือระบบที่จะเป็นการสั่งงานบน PLC เพื่อที่จะสั่งการทำงานของบานฝายให้ขึ้นทีละชุด โดยระบบออกแบบให้แบบบานฝายจะยกขึ้นเป็นคู่ โดยจะยกขึ้นจากคู่ด้านนอกก่อน แล้วมาขึ้นที่คู่กลางด้านใน ส่วนเวลาบานฝายลดลงจากคู่กลางด้านในก่อน จึงจะไปหาคู่ด้านนอกสุดเป็นคู่สุดท้าย เพื่อป้องกันการกัดเซาะของน้ำริมตลิ่ง ระบบการลดบานอัตโนมัติของอ่างเก็บน้ำประแสจะถูกติดตั้งระบบไว้ดังนี้ เมื่อถึงก่อนสิ้นปลายฤดูฝน บานฝายพับจะถูกยกขึ้นในตำแหน่งสูงสุด และเมื่อเก็บกักน้ำเต็มอ่าง แต่ถ้ามีเหตุการณ์เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ ระดับน้ำภายในอ่างจะสูงขึ้น จนมีระดับน้ำเท่าระดับควบคุมคือบวก 36.15 ระดับน้ำทะเลปานกลาง คือระดับน้ำจะอยู่สูงกว่าสันฝาย 15 เซนติเมตร ระบบควบคุมการทำงานของฝายแบบอัตโนมัติ จะสั่งงานให้ระบบทำการลดบานฝายลง 20 เซนติเมตร แล้วทุกๆ 10 นาที ระบบจะตรวจเช็คอีกครั้งว่า ระดับน้ำยังคงที่อยู่ หรือเพิ่มขึ้นมากกว่าบวก 36.15 ระดับน้ำทะเลปานกลาง ถ้าเพิ่มขึ้น ระบบจะสั่งให้บานฝายลดระดับลงอีก 20 เซนติเมตร โดยระบบจะทำแบบซ้ำๆกัน และถ้าบานฝาย2คู่ตรงกลางลดบานลงหมดแล้ว ระบบก็จะไปสั่งงานให้บานฝาย2คู่ริมนอก เริ่มทำงาน ลดลงครั้งละ 20 เซนติเมตรต่อไป เพื่อเป็นการระบายน้ำออกจากอ่างประแสตามปริมาณที่เหมาะสม และเมื่อระดับน้ำภายในอ่างเริ่มกลับสู่สภาวะปกติ คือมีระดับเท่ากับบวก 36.0 ระดับน้ำทะเลปานกลาง บานฝายทั้งหมด 4 บานก็จะยกตัวตั้งขึ้นในระดับสูงสุดทั้งหมด เพื่อให้ระบบควบคุมการทำงานแบบอัตโนมัติ รักษาระดับน้ำภายในอ่าง ให้อยู่ที่ระดับบวก 36.0 เพื่อให้อ่างเก็บน้ำประแสจะมีปริมาณน้ำเต็มอ่างอยู่เสมอ ขั้นตอนที่ 7.24 ระบบเตือนภัยอัตโนมัติ ระบบการทำงานของฝายพับประแสจะมีการเตือนให้ทราบ โดยไฟที่ป้ายหน้าอาคารจะเป็นไฟสีเขียว และเมื่อใดที่ระดับน้ำอยู่ในขั้นเข้าใกล้วิกฤต ระบบจะเตือนสัญญาณไฟที่ป้ายเป็นไฟสีเหลือง และถ้าระดับน้ำใกล้เริ่มจะล้น ระบบจะแจ้งเตือนเป็นไฟสีแดง และถ้าล้นแล้วจะเป็นสีแดงกระพริบตลอดเวลา ระบบจะสามารถพร้อมระบายน้ำจากอ่างเก็บน้ำในอัตราเท่าไหร่ หรือปริมาณจำนวนมากน้อยเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เราต้องการ โดยสั่งผ่านจอมอนิเตอร์ที่โต๊ะควบคุมบานฝายพับ และระบบเตือนภัยของอ่างเก็บน้ำประแส จะมีหอสัญญาณเตือนภัยที่ติดตั้งอยู่บริเวณอาคารควบคุมฝายพับ และจะมีหอสัญญาณเตือนภัยอีกหนึ่งแห่งที่บริเวณเบซินด้านท้ายน้ำของสปิลเวย์เพื่อช่วยเตือนภัยให้ผู้ที่อยู่บริเวณท้ายน้ำให้ระวังอันตรายจากการระบายน้ำ โดยระบบจะมีการแจ้งเตือนด้วยแสงไฟไซเรน และเสียงจากลำโพงบนเสาสัญญาณเตือนภัย เป็นภาษาตามที่เราต้องการบันทึกไว้ได้ ขั้นตอนที่ 7.25 การทดสอบการรั่วซึมของระบบไฮดรอลิกภายนอก เพื่อตรวจดูตามข้อต่อต่างๆว่ามีการรั่วไหลตรงจุดใด เพราะไม่เช่นนั้น บานฝายจะไม่สามารถยกตั้งอยู่ตลอดเวลาได้ ขั้นตอนที่ 7.26 การทดสอบการรั่วซึมของระบบไฮดรอลิกภายในของ Power Unit เพื่อตรวจสอบหาการรั่วซึมของซีล และที่เรายังขันน็อตไม่แน่นอีกชั้นหนึ่ง เพราะการรั่วของน้ำมันไฮดรอลิกที่รั่วเข้าไปภายในระบบไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า จะต้องตรวจดูที่การขยับของบานฝาย โดยใช้ดินน้ำมันทดสอบเท่านั้น ขั้นตอนที่ 8 การทดสอบในการเก็บกักน้ำและการใช้งานจริงเพื่อการระบายน้ำของฝายพับ เพื่อให้ทดสอบดูว่าการทำงานของฝายพับเป็นไปตามที่เราออกแบบหรือไม่ ในบางครั้งอาจจะขันน็อตกับที่ยึดแผ่นยางกันน้ำไม่แน่น ก็จะมีน้ำไหลออกมาให้เห็น จากผลการทดสอบการยกบานและการลดบานฝาย เวลาในการขึ้นและลงใช้เวลาประมาณ 5 นาทีตามที่คำนวณไว้ทุกประการ ซึ่งถือว่าฝายพับได้อ่างเก็บน้ำประแสเป็นนวัตกรรมรูปแบบใหม่อีกก้าวหนึ่งในการพัฒนาแหล่งน้ำของกรมชลประทาน ที่จะเพิ่มความจุของอ่างเก็บน้ำเพื่อจัดหาปริมาณน้ำเพิ่มเติม เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการใช้น้ำของทุกภาคส่วนในอนาคตได้